คงไป
พี่ฟุ๊กไปเที่ยวมาเก๊า
มาเก๊ามา
อ๋อค่ะสงกรานต์
อ่า
เออ
ทำไมถึงเลือกไปมาเก๊าอะคะ
ไปกับพี่ฟุ๊ก
จริงๆลีไม่ได้เป็นคนเลือกค่ะไปกับพวกพันธุ์บ้านพี่ฟุกอะไรอย่างงี้ด้วยเขาก็ไปแล้วก็มาเก๊าใกล้ดีใช้เวลาไม่นานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปสนุกดี
อืม อืม
น้องอาชิไป
น้องอาชีก็ไปด้วย
เป็นไงคะทริป
น้องอาชีส่วนใหญ่จะไปเกือบทุกครั้ง
เออ
<laughs> น่ารัก
กิจกรรมทำอะไรกันครับที่มาเก๊าอะไรมาสงกรานต์
เดินเล่นกินข้าวส่วนใหญ่อะค่ะ
อืม อืม
แล้วเด็กไปด้วยด้วยก็จะแบบ ต้องไปที่ที่เด็กไปได้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปหลายคนมีโอกาสได้สวีทบ้างไหมครับ
อืม
ไม่มีค่ะ
เออ
<laughs> ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับเอ่อน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปค่ะ
อืม
หลายคนว่าน้องน้องอาชิก็แบบไปด้วยตลอดทุกทริปเลย
อืม
เออ
แบบมันแบบนี้เมื่อไหร่ใจอ่อนแบบ
มันติด
ยอมให้เรียกว่าแบบว่าเออ
เออ
คุณแม่
ให้น้องอาชิ
เออ
อุ้ยเขามีแม่ที่น่ารักอยู่แล้วอย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้นเลยค่ะก็เป็นพี่ดีกว่าค่ะน้อง
เออ
เออ
ก็น่ารักค่ะ
น้องอาชีเคยแบบว่ามีติดปากเรียกแบบว่าแม่อะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
อืม
ไม่มีไม่มีแหมเขาก็มีแม่คนเดียวเขาเรียกเราพี่
เออ เออ
อืม
อยู่แล้วค่ะ
ใจเราอยากให้เขาเรียกกันไหมครับ
ไม่อยากค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าคำว่าแม่มันเป็นคำที่ยิ่งใหญ่แล้วนะคะแล้วก็แม่เขาก็น่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม เออ
อืม
เรียกเราพี่แบบอย่างนี้ก็ดีแล้วค่ะ
แสดงว่าน้องเขาค่อนข้างติดลีพอสมควรนะถึงแบบพออยู่ที่นู่นก็ดูแลเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
จริงๆเขาเป็นคนค่อนข้างติดคนง่ายถ้าเขารู้จักอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เจอเขาบ่อยอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็เจอมานานแล้วอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็สนิทเป็นมันก็เป็นธรรมดาค่ะ
มีตามใจด้วยหรือเปล่าคะเหมือนตามใจน้องไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไป
เขาน่ารักเลยเนอะแต่ว่าเราก็ไม่ได้จำตามใจทุกอย่างอะค่ะเพราะว่าเขาก็เด็กยังไงก็ต้องสอนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อยู่นู่นไม่มีเวลาสวีทกับพี่ฟุกเลยแล้วกลับมาจะมีแบบชดเชยตอนหลัง
คงไม่ได้ชดเชยอะไรอะค่ะส่วนใหญ่ก็เจอที่ร้านมากกว่าค่ะเขาก็เครียดๆดูร้านอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม จะมีโอกาสไปสวีทกันสองคนไหมไปเที่ยวกันสองคนบ้าง
เออ
ส่วนใหญ่จะได้ไปตอนถ่ายรายการแต่ว่าก็จะมีทีมงานมีอะไรอย่างงี้อยู่ดีแต่ว่าถือว่าถือว่าเราก็ได้ไปเที่ยวพักผ่อนนะคะแต่ก็สนุกดีได้ไปเที่ยวด้วยค่ะ
อ๋อ อืม ไม่ค่อยสวีทอย่างนี้แต่ว่าภาพในอินสตาแกรม
หวาน
หวานตลอด
ค่อนข้างจะหวานตลอดอะไรอย่างนี้
ตลอด
ไม่หรอกมันก็ต้องมีบ้าง
เออ
แต่ว่าภาพอะเนาะแหมถ่ายสมมติมีรูปสองคนมันก็ต้องมันก็ต้องดูเหมือนแบบสวีทอยู่แล้วแต่คนเราก็ต้องต้องมีบ้างมีมุม
พี่ลีคะคบหาเออรู้จักกันมาแบบพักใหญ่แล้วหลายปีแล้วเมื่อไหร่จะแบบยอม
ข่าวดีข่าวดี
ต้องขอดูไปเรื่อยๆนะคะไม่รีบก็
เออ
อืม
เรียกได้ว่าก็ศึกษากันไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะ
แล้วตอนนี้มั่นใจหรือยัง
ว่าคนนี้อะไร
อืม
เอ่อ ก็ศึกษากันอยู่ค่ะ <laughs> ก็ยังยังยังศึกษากันและกันไปเรื่อยๆค่ะ
กี่ปีแล้วนะ
ก็นานแล้วเหมือนกันไม่ไม่ไม่มีวันอ่ะไม่ได้นับอ่ะอุ้ยไม่ถึงไม่ถึงค่ะแต่ก็เป็นปีๆอะค่ะแต่ว่า
เคยคุยกันเรื่องนี้มั้งไหม จริงๆเขามีเคย เคยคุยไหมครับเรื่องนี้
แยบแยบอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
ก็ไม่ได้คุยเป็นทางการหรอกแต่เขาก็มีพูดบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
เหมือนคนเราศึกษากันส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้ไม่ได้กะเล่นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ต้องมีพูดบ้างอยู่แล้วเหมือนทุกคู่อ่ะส่วนใหญ่ก็จะมีพูดบ้าง
อืม อืม แล้วเราว่าไงบ้างพอเขาแบบหยอดหยอดมาอย่างนี้แล้ว
ก็ เอาเป็นว่าถ้ามันมีวันนั้นเดี๋ยวก็จะเห็นกันเองค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ขอศึกษากันก่อนนะคะ
เออ คุณพ่อล่ะครับ
อ่า
ไม่คิดเร่งเหรอครับ คุณพ่อเราก็เหมือนว่าเรา
ไม่เร่งค่ะ
ห่วง
อืม
คุณพ่อ
อยู่หรือเปล่า
เออ
คุณพ่อแหมลูกสาวเนาะ
อ่าอ่า
คุณพ่อก็ดูไปหมายถึงว่าเขาก็ไว้ใจเราให้ดูไปอย่างเงี้ย
อืม
มีการวาง
ค่ะเขาก็บอกว่าให้ดูดีๆหมายถึงทุกคนนะนะคะ
อืม
ลูกสาวคนไหนคบใครเขาต้องต้องให้ดูดีๆอยู่แล้ว
ล่าสุดค่ะถามถึงข่าวหน่อย เห็นว่าพี่ปุ๊กไปเมนในอินสตาแกรมใบเตยไปหยอด
ใบเตย อืม
เออ
อ๋ออันนี้ยังไม่เห็นเลยแต่ว่า
อืม
ถ้าเห็นจากอินสตาแกรมหลายคนอ่ะเขาก็จะชอบไปเม้นอยู่แล้วค่ะลี
เออ
อืม
ก็เห็นเป็นปกติอยู่แล้วก็แซวเป็นปกติเขาบอกว่ามันปกติอะค่ะ
อืม
เออ
ไม่รู้สึกอะไร
แสดงว่าเราไม่ซีเรียสเลยเลย
ไม่ซีเรียสเพราะว่า คนเราแหมคนเห็นของสวยของงามก็ชมหรือว่าบางครั้งรู้จักกันก็ชมเป็น
เออ
อืม
ธรรมดาบางครั้งเวลาเราเห็นผู้หญิงโพสต์รูปสวยๆเรายังเข้าไปชมเลย
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อย่างใบเตยเขาค่อนข้างฮอตมีข่าวกับหนุ่มๆไปทั่วกลัวไหมว่าเดี๋ยวเขาจะมีไปสานต่ออะไรกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อพูดจริงๆว่าไม่กลัวนะเพราะว่า
อืม
เราไม่คิดว่ามีอะไรแต่ถ้าจะมีจริงก็ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าจะถามพี่ฟุกไหมจะถามพี่ฟุกว่าทำไมถึงไปหยอดแบบไปอะไรอย่างเงี้ย
คงไม่ถามเพราะว่าเห็นเขา <laughs> เขาก็คอมเมนต์หลายคนนะนะไม่ใช่ใบเตยคนเดียวเรา
อ๋อ
อ่า
ก็ชินแล้วอ่ะแล้วก็เห็นคนอื่นก็คอมเมนต์เวลาใครโพสต์รูปสวยอยู่แล้วลีลีว่าเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
อืม อ่า อืม
คนเราจะไปแบบบีบอะไรกันมากมันก็ไม่ใช่นะเขาไม่ใช่เป็นแบบของของเราไม่มีใครเป็นของของใครหรอก
อืม
อ่า
เรียกว่ามั่นใจในตัวฟลุ๊ก
ทุกคนควรจะมี ก็เขายังไม่ได้ทำอะไรที่ให้ไม่มั่นใจอะค่ะแล้วก็
อ่า
อีกอย่างไม่รู้สิลีคิดว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะคะ
อืมอย่างเรามั่นใจในตัวเขาแต่ว่าทางคนของใบเตยอ่ะพี่แมนเขาดูแบบว่าหึงดูไม่ค่อยพอใจ
มีแอบตะหงิด
เอาจริงเหรอลียังไม่เห็นอันนี้เลย
อ่าเท่าไหร่ เออ
อืมลีว่าไม่น่าจะมีอะไรมั้งคะเพราะว่าเท่าที่ลีรู้ก็ไม่น่าจะมีอะไร แต่บอกตรงๆว่าก็ยังไม่รู้นะยังไม่ได้เห็นแต่คิดว่าไม่น่ามีอะไรหรอกพี่ฟุกเขาคอมเมนต์เป็นธรรมดาอยู่แล้ว
อ่า อืม
พอทราบอย่างนี้จะไปถามพี่ฟลุ๊คไหมครับ อะไรอย่างงี้
คงไม่
เออ
เพราะว่าเห็นเขาคอมเมนต์เยอะจริงๆนะถ้าไปดูของคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะคอมเมนต์เรื่อยๆอะค่ะ
เออ
อืม
ถ้าเรามาเก็บทุกอย่างไปคิดมันก็ไม่ไหวอะ
พี่ฟลุ๊คคอมเมนต์อย่างงี้เรามีตะหงิดใจหรือแอบเขินนิด
อืม
ๆ ไหมครับ?
ไม่อะ
เออไม่เลย
<laughs> ชินชินจริงๆค่ะมันเป็นธรรมชาติของของคนมากกว่าเนาะนะบางคนอาจจะไม่ไม่กล้าคอมเมนต์แต่เห็นคนที่คอมเมนต์ก็เยอะค่ะ
ชินแล้วอืม ครับ อืม เออ เรียกว่าไม่ซีเรียสเนาะกับข่าวที่
ไม่ซีเรียส
โอเคขอบคุณ
โอเค
<laughs>
ค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
ะ